สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด กันแล้วนะครับผมหรือว่า สองสามเจ็ด นั่นเองนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่เวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเบอร์เดิมเท่านั้นเลยนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับ พี่ๆท่านใดนะครับผมก็อยากที่จะเช่าบูชานะครับผมก็มีกติกาของทางช่องเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนได้เลยนะครับผมว่าพี่ๆสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับและขั้นตอนถัดมานะครับพี่ๆก็ให้พี่สังเกตดูตรงหมายเลขขององค์พระนะครับพระในแต่ละ อี พี นะครับผมจะมีเพียง ยี่สิบห้า รายการเท่านั้นนะครับผมจะเรียงไปตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งไปจนถึงหมายเลขที่ยี่สิบห้าเลยนะครับพี่ๆจดจำหมายเลขที่พี่ๆชอบให้ดีนะครับผมแล้วก็นะครับผมขั้นตอนที่สามนะครับผมให้ดูตรง อี พี นะครับ เอ่อ อี พี ก็สังเกตได้ง่ายๆนะครับผมก็จะดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับในนั้นจะเป็นตัวเลขนะครับพี่ๆสังเกตดู ชื่อ อี พี ตรงนั้นได้เลยนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมก็สามารถยกหูโทรมาหาผมเลยก็ได้นะครับผมหรือว่าจะพิมพ์เข้ามาใน ไลน์ ก็ได้นะครับบอกแค่ว่าสนใจพระเครื่องรายการไหนนะครับผมใน อี พี ที่เท่าไหร่นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมก็จะทราบทันทีเลยนะครับพี่ๆว่าสนใจเช่าบูชารายการไหนนะครับ ก็ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆรับประกันนะครับผมของสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมนี่นะครับเอ่อเป็นเต่าหลวงพ่อหลิวนะครับผมวัดเอ่อไร่แตงทองวัดไซทองนะครับผมรุ่นลาบยศนะครับผมปีพศสองห้าสามเจ็ดนะครับผมนี่นะครับผมได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับสำหรับหมายเลขที่หนึ่งรายการนี้ใน อี พี นี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับเต่าหลวงปู่หลิวนะครับผมรุ่นลาบยศนะครับนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม รายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่ครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนี่นะครับ ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมนี่นะครับสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเตาหลวงปู่หลิวนะครับผมรุ่นลาภยศนะครับ นี่นะครับผมดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจเลยนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับผม ในรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สองแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สองนี้นะครับผมจะเป็นพระขุนแผนนะครับนี่นะครับ เป็นพระขุนแผนหมายเลขที่สองนี้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมสำหรับรายการที่สององค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระขุนแผนหมายเลขที่สองนี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับพระขุนแผนรายการที่สองนี้นะครับผม ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผมเนื้อสวยสดงดงามแบบนี้นะครับหาดูรับชมกันได้ยากนะครับผมนี่นะครับ รายการที่สองใน อี พี นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม พร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆสนใจอย่างไรสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สามแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สามจะเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับเป็นพระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับหมายเลขที่สามนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อปานนะครับผมหมายเลขที่สามนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆเข้ามาพูดคุยหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับผม รายการที่สามนี่แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ พร้อมเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สี่แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สี่นี้นะครับผมจะเป็นแหวนนะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมพระมงคลสิทธัตถาจารย์นะครับผมหรือว่าหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัดตะโกนั่นเองนะครับผมนะครับเป็นแหวนรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมนี่นะครับผมได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆนะครับอันนี้เจ้าของเดิมแกน่าจะไปเลี่ยมขอบแหวนมาแล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับเพื่อป้องกันของแหวนนะครับผมนี่นะครับสำหรับรายการที่สี่นี้นะครับผมแหวนหลวงพ่อรวยนะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรวยห้าเก้านะครับผมเป็นลงยาเขียวลงยาน้ำเงินลงยาแดงเลยนะครับ สวยสดงดงามนะครับพี่ๆนี่นะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม สวยงดงามมากๆเลยนะครับผมด้านล่างต่อโค้ดชัดๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับสำหรับแหวนหลวงพ่อรวยนะครับผม นี่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลองใส่ให้พี่ให้พี่ดูนะครับผมนี่นะครับ ก็จะเป็นใส่นิ้วนางแล้วกันนะครับผม นี่นะครับผมน่าจะไซส์ประมาณสัก ห้าสิบประมาณนี้ครับพี่ไซส์ประมาณสักห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับ สำหรับแหวนหลวงพ่อรวยปราสาททิโกนะครับ แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับผมท่านใดเช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับในรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ห้าแล้วนะครับรายการที่ห้านี้นะครับผมจะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมรุ่นเหนือดวงนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมช่วงนี้หลวงปู่ท่าน กำลังมาเลยนะครับผมนี่นะครับผมนี่นะครับ ผมได้มาแบ่งปันพี่ๆนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดไวก็ได้ไปเลยนะครับผมผมได้มาแบ่งปันทั้งหมดสององค์นะครับผมรุ่นเหนือดวงนะครับ สององค์สองเนื้อนะครับผมมาพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับหมายเลขที่ ห้ารายการนี้นะครับผมรุ่นเหนือดวงนะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับต่อโค้ดสอรอนะครับผมศิลาเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับผมรุ่นเหนือดวงนะครับพี่ๆนี่นะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่พระมหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับ อายุเจ็ดสิบห้าปีนะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้เลยครับ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยครับผมดั้งหลวงพ่อโด่งๆเลยนะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นรุ่นเหนือดวงนะครับแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับถ้าหากเช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกับกล่องเดิมๆที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับผมในรายการที่ห้ารายการนี้นะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่หกแล้วนะครับผมในรายการที่หกนี้ก็จะเป็นเหรียญเหนือดวงหลวงปู่ศิลาเหมือนกันนะครับผมรุ่นเหนือดวงนะครับ นี่นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่หกนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา แปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับเหรียญนี้สวยนะครับพี่ๆนี่นะครับต่อโค้ดชัดๆแบบนี้เลยครับผม เป็นรุ่นเหนือดวงนะครับดั้งหลวงพ่อโด่งๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจหลากหลายรายการก็มีราคาพิเศษให้นะครับผมลองทักมาพูดคุยลองทักมาสอบถามกันดูก่อนได้นะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่เจ็ดใน อี พี นี้แล้วนะครับผมอ๋อรายการที่หกนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับหลวงปู่ศิราสิริจันโทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับผม นี่นะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผม ช่วงนี้กำลังมีมาเลยนะครับพี่ๆหลวงปู่ท่านนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่เจ็ดแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่เจ็ดนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมหลวงพ่อหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตการามนะครับหมายเลขที่เจ็ดรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมนี่นะครับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ที่ระลึกนะครับผมในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่แปดแล้วนะครับผมในรายการที่แปดนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่ๆพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับหมายเลขที่แปดนี้นะครับผมผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเห็นไหมครับ แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายนะครับผมนี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆเนื้อหามวลสารเดิมๆเลยนะครับ หมายเลขที่แปดใน อี พี นี้แล้วนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถทักมาพูดคุยทักมาสอบถามกันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นรายการที่แปดแล้วนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่เก้าแล้วนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่เก้านี้นะครับผมจะเป็น พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับผมพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะพิมพ์สี่เหลี่ยมหมายเลขที่เก้านี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนำออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับรายการที่เก้านี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี่ พี เอฟ ซี นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระศิวลีนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมนี่นะครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับพี่ๆวัดประดู่ฉิมพีอักขระอักษรชัดเจนนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับผมผมได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเจ้าของเดิมแกเก็บไว้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการที่เก้านี้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบแล้วนะครับผมในรายการที่สิบนี้นะครับผมจะเป็นพระหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับเป็นพระหลวงพ่อทวดหลังเตารีดนะครับผมนี่นะครับผมพิมพ์ใหญ่หลังเตารีดนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี่ พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อทวดหลังเตารีดนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับ อันนี้อาจจะลงกล้องให้ดูได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับพี่ๆเพราะว่ากรอบอาจจะเก่าไปแล้วนะครับผมนี่ครับตรงกรอบพลาสติกนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ รายการที่สิบนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับ ให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมหาดูรับชมกันยากมากๆเลยนะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี่ พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับพี่ๆศิษย์ทอสร้างถวายนะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมผิวเดิมๆเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผม รุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ วัดป่าถ้ำขามนะครับพี่ๆนี่นะครับผม จังหวัดสกลนครนะครับ แสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับพี่ๆ ผมก็ลงกล้องให้ดูอย่างชัดๆแล้วนะครับผมถ้าหากว่าดูยังไม่เท่าไหร่นะครับผมก็สามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบสองแล้วนะครับผมในรายการที่สิบสองนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญ เสมาแปดรอบนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับเหรียญเสมาแปดรอบรายการที่สิบสององค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ พี พี เอฟ ซี นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญเสมาแปดรอบนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมนี่ครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับเหรียญที่ระลึกนะครับผมฉลองอายุครบแปดรอบนะครับพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับผมหรือว่าหลวงปู่ทิมวัดทหารไร่จังหวัดระยองนะครับจัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับ สวยๆงดงามแบบนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสามแล้วนะครับ ในรายการที่สิบสามนี่จะเป็นเต่านะครับผมนี่นะครับเต่าหลวงปู่หลิวนะครับผมหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเต่านะครับผมหมายเลขที่สิบสามนะครับ เต่าหลวงพ่อหลิวนะครับผมปีพศสองห้าสามเจ็ดนะครับวัดไซทองพัฒนานะครับผมเป็นเต่าจิ๋วนะครับพี่ๆนี่นะครับ เฮงๆนะครับผม พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่สิบสามนี้นะครับเต่าหลวงปู่หลิวนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม รายการถัดมานะครับผมก็จะเป็นรายการที่สิบสี่แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบสี่รายการนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้าของหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับรายการที่สิบสี่รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ พี่ พี เอฟ ซี นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับต่อโค้ดชัดๆเลยนะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมปาริสุทโธนะครับเป็นรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าเนื้อทองแดงนะครับผมวัดบ้านไร่นะครับผมอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับนี่นะครับผม สวยงดงามนะครับ สองห้าหนึ่งเก้ารุ่นสร้างบารมีนะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับผม แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบห้าแล้วนะครับผมในรายการที่สิบห้านี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับที่ระลึกนะครับผมงานทำบุญอายุเก้าสิบห้าปีนะครับผมหรือว่าจะนิยมเรียกกันว่าพระปิดตาข้างกนกนั่นเองนะครับผมนี่นะครับข้างกนกหลวงปู่โต๊ะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้รับชมกันนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตาข้างกนกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ แอดนะครับผม หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที เอ่อ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมรายการที่สิบห้านี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อก็อยู่ด้านบนนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมตรงนี้นะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบหกแล้วนะครับในรายการที่สิบหกนี้จะเป็นเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหรือว่าเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนะครับผมพิมพ์ผ่าปากนะครับ ในองค์พระจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมเลื่อนปีศูนย์แปดนะครับผมพิมพ์ผ่าปากนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับหรือว่าอาจารย์ทิมวัด ช้างให้จังหวัดปัตตานีนั่นเองนะครับผมในงานเลื่อนสมณศักดิ์ปีพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับพี่ๆ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมหาดูได้ยากมากๆนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมรายการที่สิบหกนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่สิบเจ็ดนี้นะครับจะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับผมพระหลวงพ่อรวยนะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับผม อันนี้จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผม วัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับ นี่นะครับผม จะเป็นรุ่นสอนศักดิ์เอ่อ สอนฤทธิ์นะครับผมรุ่นสอนฤทธิ์นะครับผมรวยรวยนะครับผม นี่นะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อรวยนะครับ แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับ สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับรุ่นสอนศักดิ์สอนฤทธิ์นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับสอนฤทธิ์รวยรวยรวยนะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดใน อี พี นี้แล้วนะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบแปดแล้วนะครับผมในรายการที่สิบแปดนี้นะครับผมจะเป็นพระชัยวัฒน์นะครับผมพระชัยวัฒน์องค์เล็กนะครับ หมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระชัยวัฒน์รายการที่สิบแปดนี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวเลยนะครับผมสวยงดงามครับ แบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม รายการที่สิบแปดใน อี พี นี้แล้วนะครับ สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเก้าแล้วนะครับผมในรายการที่สิบเก้านี้จะเป็นเหรียญพระครูยานวิลาสนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสามนะครับผมเลยนะครับพระครูยานวิลาสนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงนั่นเองนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเลยนะครับอายุแปดสิบสองปีนะครับพี่ๆนี่นะครับปีพศนะครับผมสองพันห้าร้อยสามนะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมลองดูหน้าหลวงพ่อนะครับสวยๆคมๆเลยนะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรกนะครับ อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดใหม่อมันตรสนะครับพระสมเด็จวัดใหม่อมันตรสหมายเลขที่ยี่สิบนี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับพระสมเด็จวัดใหม่อมันตรสนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ สวยสดงดงามครับผม พระสมเด็จวัดใหม่อมันตรสนะครับ รายการที่ยี่สิบแล้วนะครับพี่ๆสำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่ยี่สิบเอ็ดรายการนี้นะครับจะเป็นพระปิดตานะครับผมพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับผมวัดประดูฉิมพีนะครับผมเป็นพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมเลยนะครับ รายการนี้ผมได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบเอ็ดรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในทางช่อง YouTube นะครับในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีพิมพ์จัมโบ้หนึ่งเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับนี่นะครับผมเนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนสิงเหนะครับผมอักขระอักษรว่าวัดประดูฉิมพีนะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา หกร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับยินดีคุยกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็ท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกับกล่องเดิมๆที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบสองนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผมเป็นพิมพ์จัมโบ้หนึ่งเหมือนกันเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบสองนี้นะครับนี่นะครับผมจะเป็นพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับผมนี่นะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับถ้าหากว่าผมไปไวอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับท่านใดดูไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปแล้วก็ดูได้นะครับผมนี่นะครับผมลงกล้องให้ดูทุกๆมุมเลยนะครับผมพี่ๆลองพิจารณาลองดูลองชมกันได้นะครับ แต่ละรายการนี้ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆสนใจหลากหลายองค์ก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามแล้วนะครับสำหรับรายการที่ยี่สิบสามองค์นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับผมรายการที่ยี่สิบสามนี้นะครับผม นี่นะครับลงกล้องอาจจะดูได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับพี่ๆเนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามใน อี พี นี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ผิวเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับ ราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผมในรายการที่ยี่สิบสี่นี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ นี่นะครับผม รายการนี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาสี่ร้อยบาทเหมือนกันเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะอ๋อขออภัยด้วยนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับ แบ่งปันนะครับผม สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมสามารถเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับพี่ๆรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายของใน อี พี นี้แล้วนะครับสำหรับรายการสุดท้ายนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อศิลานะครับรุ่นโชคเหนือเมฆนะครับผมยี่ยี่ฮองนะครับผมนี่นะครับ ยี่กงนะครับผม <laughs> ยี่กงนะครับผมศิลามหาเฮงนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมผมได้รับมาเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับสำหรับเหรียญในรายการที่ ยี่สิบห้า รายการนี้นะครับผมเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับผมโชคเหนือเมฆนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ โชคเหนือเมฆพระมหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับรายการนี้ก็ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา แปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน แปดร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมต่อโค้ดหมายเลข ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผม นี่นะครับผมพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา แปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รุ่นโชคเหนือเมฆนะครับผม นี่นะครับผมหน้าหลวงปู่นะครับพระมหาศิลาสิริจันโทนะครับผม สวยสดงดงามครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม แปดร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ท่านใดสนใจสามารถสอบถามเข้ามาดูกันได้เลยนะครับผมมีรูปภาพเพิ่มเติมให้รับชมนะครับผมแต่ลงกล้องให้ดูอย่างชัดๆแล้วนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นรายการสุดท้ายของใน อี พี นี้แล้วนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับผมรุ่นโชคเหนือเมฆนะครับ สวยสดงดงามครับผมแบ่งปันให้ในราคา แปดร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับถ้ามือยังว่างอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจากทางช่องนะครับผมแล้วก็นะครับผมถ้าหากท่านใดนะครับผมดูแล้วชอบใจสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ